สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาพระหลวงพ่อทวดเหรียญที่ระลึกในงานห่มผ้าหลวงพ่อทวดครั้งที่ 6 ปีพ.ศ. 2561 ของวัดห้วยมงคล นำมาจะได้ดูชมนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็เลี่ยมพลาสติกไว้ถ้าเกิดว่ามีภาพสะท้อนมีเงาสะท้อนจากกรอบพลาสติกเข้ามา ก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สังเกตลักษณะของเหรียญนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นรูปหลวงพ่อทวดนั่งขัดสมาธิอยู่บนแท่นนะครับ ที่บริเวณข้างขององค์พระนะครับ ทางด้านข้างขวาก็จะมี ข้อความตรงเสียระบุวัดห้วยมงคลนะครับ ทางด้านข้างซ้ายขององค์พระก็จะมีข้อความปีพศนะครับพศ 2561 แล้วก็ข้อความที่ใต้ฐานขององค์พระนะครับหลวงพ่อทวดนะครับ สังเกตลักษณะมิติความหนารายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ สำหรับการห่มผ้าหลวงพ่อทวดในแต่ละครั้งก็จะมีการจัดสร้างของที่ระลึกนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยทำคลิปมาแล้วนะครับ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชม อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ความคมชัดลักษณะเหรียญของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเหรียญที่ด้านหน้าของเหรียญนะครับ แล้วก็ลักษณะเหรียญที่ด้านหลังของเหรียญนะครับ ที่ด้านหลังก็จะมีอักขระตัวยันทั้งหมด4แถวนะครับ ที่ใต้ยันก็จะมีข้อความตัวหนังสือระบุนะฮะ ที่ระลึกนะครับ แล้วก็ ข้อความที่บริเวณขอบเหรียญด้านล่าง งานห่มผ้าททท.ครั้งที่6นะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ด้านหลังของเหรียญนะครับ สังเกตความคมชัดของ ข้อความตัวหนังสือแล้วก็ความคมชัดของอักขระตัวยันนะครับ มีภาพสะท้อนมีเงาสะท้อนเข้ามาก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ก็เป็นการใช้เวลาเล็กน้อยครับ มาดูมาชม พระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็คลายเครียดนะครับ แต่ละคนนั้นก็มีวิธีในการผ่อนคลายความเครียดแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ แล้วก็ที่ด้านหลังของเหรียญ ก็เป็นการ เก็บรักษาไว้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับในพิธีสำคัญสำคัญนะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชม พระหลวงพ่อทวดเหรียญที่ระลึกงานห่มผ้าหลวงพ่อทวดครั้งที่6 ปีพ.ศ. 2561 ของวัดห้วยมงคลนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมลาไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ